สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสบายดียามสวยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อต่อมาเนาะพี่น้องหลังจากที่เราอยู่ บ้านพี่ได้สามคืนเนาะพี่น้องสามมื้อสามคืน และตอนนี้เราก็สิได้เดินทางเนาะ กลับแล้วพี่น้อง มามาเล่นเนาะมาเล่น ปีใหม่มาเล่นแล้วก็ซอยงานนิดๆน้อยๆเนาะพี่น้อง ซอยงานพี่ตาลเฮาซอยหลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องเฮาพี่ตาลมาเล่นมาจับซอยเขานิดหนึ่งนะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิได้กลับเนาะ เอื้อยก้อยกำลังปูผ้าสบายดี
สบายดี กำลังเร่งงานอยู่เลยบ่ได้ เดี๋ยวสิได้ปีใหม่แล้วปีใหม่เอ้ยว่าสิเลี้ยงไอติมปีใหม่แล้วสิบ่ได้พาไปค่ะ
มื้อวาน แม่นเหรอบ่เลี้ยงก็ได้ขออีตนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลี้ยงรอบหน้าเนาะ
เลี้ยงรอบรอบบัดอีแม่มาก็ได้
ว่าสิเลี้ยงไอติมมาช่วยงาน
เออวันที่สิบสี่อีแม่มา จะฮู้แล้วแต่ว่าเอื้อยก้อยฮู้แล้วเนาะ
เออ
อีแม่พูดมาวันที่สิบสี่
เห็นมาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งว่าสิมา แล้วบ่ได้เลี้ยงไอติมซ้ำว่าแต่เด้งแห้งบ่ได้พาไปเซเว่น
อีก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าอีแม่ก็มาแล้วพี่น้อง
ว้ายปีใหม่สิกลับแล้ว
กลับแล้วจ้ะ ตอนทำอีหาตัง
ไปพักผ่อนเพราะปีใหม่บ่ค่อยสบายเลยนะเป็นหลอกเป็นลม
ตอนทำอีหาข่อยตั้งใจว่าข่อยสิมาแบบว่า อาทิตย์หนึ่งหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดเฮาก็ซอยได้บ่ได้หั้นเนาะ
คนบ่ค่อยเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดนิดหน่อยก็สิเป็นลมไหลคันเฮาบ่เคยย่างบ่ค่อยได้ย่างก็สิเป็นบิดเป็นเมา
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เอื้อยก้อยพูดให้ข่อยแบบว่าโคตรโล่งโคตรสบายพี่น้อง
ขึ้นโลกเลยกันเด้อ
แบบว่ามากก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกพี่น้องเฮ็ดกินให้เขาเจ้ากินเฮ็ดข้าวปุ้นเบิดเท่านั้นแหละ ตอนนี้ตอนนี้กำลังเฮ็ดงานแต่ว่าถ่ายงานบ่ได้
จักหน่อยบ่ลุงวะ
สู้แม่ไม่ได้หรอกเดินอ่ะ
จักหน่อยก็ได้ สู้แม่บ่ได้
ฮะ
แม่อีแม่แข็งแรงกว่าข่อยซ้ำแม่แต๋ว
อะบ่ได้ใส่เสื้อบ่เป็นหยัง
ฮะ
บ่เห็นบ่ได้ใส่เสื้อบ่เป็นหยัง
เฮ็ดนิดนึงบ่เป็นหยัง ตอนนี้ก็ก้อยกำลังเฮ็ดงานเนาะพี่น้องงานงานหลายอีหลีแต่ว่าเราบ่สามารถถ่ายงานให้เบิ่งได้เด้อพี่น้อง ส่งค่ารถแหน่ติ
ส่งเท่าไหร่
ห้าร้อย
โอ้สองร้อยในตัวนะ
<laughs> ว่าหยอกเนาะพี่น้องบอกให้จอนนี่ส่งค่ารถ
แล้วซอยแบบว่าได้ยื้อเวลาไปอีกนะอันมีคนแจกให้คอยนี่เขาบอกคนพิมพ์พิมพ์มาทัน
แต่ก้อยปูผาแบบไหวอีดีอร่อยพี่น้อง
พอแต่พิมพ์ให้ท่านแล้วก็ปล่อยเตาให้ไว้เท่านั้นมันก็สิไว้
กูบ่ได้ดอกก้อย
งานมันก็สิเดิน
บ่ได้เสียวนึงกูปูผา
จะดิใช่เอาโซ่ซีมือนะโซ่ซีมือนะในการปู
ที่ปีใหม่บ่ได้ปีใหม่บ่ได้น้อยส่วนน้อยได้สิได้ปูที่มึงกูสองคนเท่านั้น
แสดงว่าหยอดชีมือวะนี่
ในนี่ไผเฮ็ดงานไว้ พอๆกัน
หยอดชีมือปูอ่ะ
เออ
แม่
เอ
แม่ที่หนึ่ง
อเอออีเมลที่หนึ่งอยู่นะเป็นความแล้ว
แบบแต้วที่หนึ่ง
แม่ที่หนึ่ง การเฮ็ดงาน
ในอีเมลซอยเก็บซอยแจกดูขอบอกเลยม่วน ปูค่ะ
นี่เป็นเครื่องเป่าเนาะพี่น้อง
ไอ้ไม้เก็บได้ยังฝั่งโน้นอ่ะ
เครื่องเครื่องเป่าให้แห้งเป่าสี
ทำแบบใบบ่ได้สิว่าใบอย่างเดียวไรต้องต้องต้องเป๊ะนะ
อ๋อ
อาจจะนิดๆหน่อยๆก็หันชมชมงานที่ห้องเนี้ยบนเนี้ยบนะ
ข้อยกับปูไว้คือกัน
อะ
ข้อยกับปูไว้คือกัน
อ๋อเป็นปีใหม่ไว้คันปีใหม่อยู่ได้ลายมือค่ะไว้เดี๋ยวนะเออ
คันอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งขอยย่านข่อยซ้ำเลยกอยโหลด
เออ ไว้
เออ แล้วรีบกลับทำไมอ่ะ
เออนะอีแม่มาแล้วรีบกลับทำไม
กลับแล้วแม่หนูต้องไปเอาอะไรเนอร์ด้วยที่ระยอง
อ๋อเออเออมาอีวะน่ะมาอยู่บ่มีโอกาสที่มาอยู่บ่
ฮะ โอ้ยเพื่อคอยได้มาพอดีแม่เรามาแต่เราก่อน
มีโอกาสมามาหาอีกเด้อมาเด็ดมาซอยเด้อ
โอเค งานบ่ร้ายจังมาได้บ่
ได้มา
มามามาข้าวกินหน่อย
มาเห็นกับข้าวให้กินเนาะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่เห็นก้าขาวกินก็ยังดี
มาอยู่
แกงเสีย
งานหน่อยหรืองานร้ายก็มาแหละคันแบบเวลามันเหมาะเจาะนะมันบ่จำเป็นว่างานหน่อยหรืองานร้าย
มีโอกาสก็มา
มาใส่ไม่เข้ามาสิ เอาไม่เข้ามาเที่ยว
โอ้พาอีแม่มาเที่ยว
เออเออพาอีเมมาเที่ยวก็อีเมแป๊วเออ
พาอีแม่มาเล่นบ้านแม่แป๊วเนาะ
นอนจะคืนหนึ่ง
มาเบิ่งร้านเราเฮ็ดงานนี่
ก่อนกลับกัน เนาะเนาะก่อนกลับเนาะพาอีเมมาเที่ยวนำแม่แป๊วเด้อ
ร้านสุดที่หักเฮ็ดงาน
ก่อยอาจจะไม่มีเวลาเด้อส่วนนี้ยาวเลยยาว
ร้านจอน แม่นพี่น้องเดี๋ยวข่อยกลับก่อนเด้อสนับให้เจ้าเฮ็ดงาน
โอเคโอเคเดี๋ยวสิย่างไปสักเดี๋ยวสิย่างไปส่ง
เมื่อกันเด้อจอน ใช้เงินสองร้อยค่ะรถ
ได้ไปจอนเอง
<laughs> บ่หยอกบ่เล่น กลับแล้วเด้อ
แล้วเดินทางลุงสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบายเด้อปีใหม่เด้อ
บ๊ายบาย กลับแล้วพี่น้อง มากับลุงกับกลับกับลุงคือเก่าเนาะถือว่า ใครแน่ โชคดี
ขอไว้ข้างหลังก็ได้ นี่ไว้เนี่ยพี่ใหม่
ค่ะ อันนี้ลุงขนของกลับระยองเหรอคะ
ใช่
ขี่รถขึ้นสะพานพี่น้องรถอยากติดจักหน่อยเนาะลุง
เออ
อันนี้เขาเรียกสะพานอะไรคะ
สะพานกาญจนา
สะพานกาญจนา
เส้นทางด่วน บางปะอินสุขสวัสดิ์
โอ้
พระรามสอง
งามพี่น้องงามมีสะพานสะพานใหญ่ มายามใดก็ต้องแบบถ่ายตลอดนะถ่ายสะพาน
สะพานข้ามแม่น้ำ
เจ้าพระยา
เจ้าพระยา
ฝั่งนี้ทะเล
อ๋อ สะพานอยู่ข้างนั้นก็มีซองเนาะลุงมีซองบ่
สองอันนู้นสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง
อันนั้นก็สะพาน นี่ก็สะพาน โอ้ลุง ใช่ไหมคะอันนี้ที่น้ำที่มันลงไปทะเลสายนี้
ใช่ใช่ คือน้ำจะไหลมาจากเหนือปั๊บก็ลงไปนี่ก็ลงทะเล
โอ้
พอเรือพวกเรือใหญ่ลากสินค้าก็ลงนี่แหละ
โอ้ค่ะ หันกับสะพานพี่น้องเบื้องนั้น
สะพานภูมิพล
ข้างนั้นก็กรุงเทพเนาะพี่น้องข้างนั้น
เทพนู้นตึก
มีแต่ตึก แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่กรุงเทพเนาะลุงตอนนี้เนาะเฮา
อยู่เขตสมุทรปราการ
เขตสมุทรปราการเฮาขี่รถทางด่วนที่เลี่ยงกรุงเทพเนาะพี่น้องกรุงเทพข้างนั้นมีแต่ตึกป้าดทุ พอจะรู้ไหมคะลุงว่าโซนนั้นเขาเรียกโซนอะไรหรือว่ากรุงเทพทั้งหมดเลย
ไอ้ตรงนั้นนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ย เขตบางรัก
เขตบางรัก
นี่ถ้าใกล้ๆเราเนี่ย
ค่ะ
เขตที่ ยานนาวาพระรามสาม นู่นมองให้ถึงสูงนู่นก็นู่นไอ้ เรียกเขตคลองเตยเขต พระนคร
อ๋อ แต่แต่หนูว่าเดี๋ยวนี้กรุงเทพเริ่มมีฝุ่นแล้วพี่น้องเพราะว่าแนมไปไกลๆเริ่มมัวๆละ
มีนะคุณพีเอ็ม
เริ่มเริ่มมีฝุ่น ฮอดแล้วพี่น้อง ออกมาจากบ้านพี่ตาล
ซอยนี้หรือซอยหน้า
ซอยหน้าค่ะ ออกมาจากบ้านพี่ตาลสิบโมงกว่าตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองเพราะว่าเฮาค่อยขับมากับลูก บ่ได้ขับไวแฮงปานใด พี่จอนนี่อยู่บ้านไหมนะ อ๋อรถอยู่แสดงว่าคนตรงอยู่ ค่ะลุงเข้าไปบ้านก่อนไหมคะหรือว่าจะกลับเลย
ฮะ กลับเลยดีกว่า
กลับเลยดีกว่าเหรอคะ
ของมันเยอะ
อ๋อลุงต้องกลับออก อันนี้เป็นขนมอันนี้หนูฝากลุงค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ขนมพี่จอนนี่ อึบ
กล้วยเอาฝาก เออฝาก ไม่บ่าวดูดีแล้วสิ
ไม่ลืมค่ะ
โอเคไม่ได้แวะนะ
อ่ะขอบคุณค่ะลุง
เข้ามากินน้ำมาเลยครับ
เอาเลยเดี๋ยวไว้ไว้โอกาสหน้า
อ๋อ ครับครับ
ของเต็มรถเลยเนี่ย
อ๋อครับ
ขนของมาจากบ้าน
ครับ เดี๋ยวว่างๆมาเล่นมาทำอะไรกินกันครับมาปิ้งย่างกัน
ได้ได้ได้ โอเค
ครับครับครับ
เดี๋ยวไหนว่างๆเดี๋ยวแวะมา
ครับ
ขอบคุณค่ะลุง
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ถึงบ้านแล้ว
โอ้ เป็นห่วง เป็นห่วงผักเหรอ ขอรดน้ำให้ทุกวัน
อะไรอ เฮ้ยพักใหญ่แล้วพี่น้อง บักเขือจนเป็นหมาก ไปซ้ำมือมาบักเขือเป็นหมากเป็นหมากหรือเป็นดอกนี่น้องก็เป็นดอก อุ๊ยผักคือสีเหี่ยวตายนี่ ป้าผักปังแตก มักเด่นกันใหญ่บักเขือซุ่มหน่อยกันใหญ่พี่น้องผักปังก็เริ่มใหญ่
รู้ไหมพี่เตรียมอะไรไว้ให้
อะไรหรอ
พี่รู้ว่าปีใหม่ ต้องการแนวส่วงใช่ป่ะนั่งรถแบบเมาเมา มะม่วงเปรี้ยว
อ๋อเหรอ ขอบคุณค่ะ เมื่อเช้าได้รดน้ำผักหรือเปล่า
เช้าไม่ได้รถเมื่อคืนมันโดนน้ำค้าง
<laughs> ว่าแล้วผักเหี่ยว
เมื่อคืนนี้พี่รถเมื่อคืนนี้พี่รถจะตอนสี่ทุ่มมันยังชะแชมอยู่เลย
ๆอ๋อ
แล้วเมื่อคืนนี้มันก็โดนน้ำค้าง
ซื้อของมาฝากค่ะ ขนมที่พี่ชอบ
อะไรมาฝาก สบายดีแล้วทุกคนสวัสดีครับ อ๋อทางด่วน
ใช่
อืม เอาเลยแล้วงั้นนะ รออะไร ทองม้วนสด
มันมีขนมอันนี้ด้วย
อืม อืมขนมจาก ใช่ปะ
ใช่ ขนมที่ปีใหม่กินเหลือกินให้หมดหน่อย
คิดถึงจะตายอยู่แล้ว
<laughs> ไม่จริงหรอก แต่พี่อาจจะบอกว่าทำไมมาเร็วจัง <laughs> ในความจริงอ่ะเขารู้
ลุงลุง มากลับไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เฮากะอันนี้เนาะพี่น้องหลังจากที่เฮามาตึงเทพอันนี้เป็นกล้วยที่ ลุงเนาะลุงไทยเราเอามาจากสวนเนาะพี่น้องเราเอามาให้หนึ่งเครือเฮาสิ มื้อวานนี้ยังเขียวๆอยู่พี่น้องมื้อนี้เหลืองแหละ กินสองคนกับพี่จอนนี่น่าจะกินบ่ทัน ก็เลยสิ ให้พี่จอนนี่เอาไปแบ่งเนาะไปแบ่ง พี่น้อง มื้อวันก่อนลุงไทยเข้ามาเยอะมากเลยนะเยอะมากหกเจ็ดเครือ เอามาบ้านพี่ตาล อันนี้เขาเอิ้นกล้วยอิหยังวะพี่น้องกล้วย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า บ้านปีใหม่เขาเรียกว่ากล้วยเปลือกบาง
กล้วยอะไรนะ
เปลือกบาง
เปลือกบาง
แม่น กล้วยอันนี้เป็นกล้วยที่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นกล้วยที่ มันสิพี่จอนนี่หูว่าว่ามะกล้วยงามค่ะมันบ่ค่อยมีประโยชน์เท่ามะกล้วยอันนี้แหละเพราะว่ามันมีน้ำตาลหลายมันหวาน
อืมแต่มันอร่อยกว่า
กล้วยอันนี้มัน แม่นแต่ว่ามันกล้วยอันนี้มันมีประโยชน์
กล้วยอะไรก็ได้ที่ไม่มีเม็ดอ่ะ
เนาะ
กล้วยมีเม็ด <laughs> กินแล้วมันยังไงไม่รู้
กล้วยกล้วยมีเม็ดกับกล้วยอ่าอิหยังวะ
กล้วยป่า
กล้วยกล้วยตานีที่เขาเอาไปตำอะอืม เอาไปแบ่งหน้าลุงเนาะ
อืม
สองสี่หกเครือเนาะพี่น้อง เครือที่เจ็ดสามารถ
นั้นเอาไปตำได้นั้นน่ะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่กล้วยแนวตำ
อ๋อ
อันนี้เอาไปปิ้ง ถ้าไม่กินสุกก็กินปิ้งหรือกินต้มอร่อย เดินทางหอดระยองเรียบร้อยพี่น้อง พักเขาก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหน่อยนึงเนาะ ล่มพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่เฮาได้มากล้วยมาก็เลยให้พี่จอนนี่ไปแบ่งอันนี้เนาะแบ่งพี่น้องกินเนาะพี่น้องพอกินคนเดียวเป็นเครือก็สิกินบ่ทันหรอกพี่น้อง แล้วก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย